โอเคสวัสดีครับนะนะวันนี้ก็เจอกันอีกแล้วนะครับวันนี้ตกปลาเหมือนเดิมนะวันอาทิตย์นะก็ มาบอกออดออดนะครับ คนสามสิบคนนะครับคันหนึ่งใบเทานะครับกับปลาสามร้อยโลนะ มาดูกันว่า เควันจะทำงานได้ดีแค่ไหนนะครับวันนี้อากาศ ชื้นๆนะเย็นๆชื้นๆนะเพราะว่าฝนตกมาทั้งอาทิตย์แล้วนะ ก็คาดหวังกับกระดีพอสมควรนะครับวันนี้ ก็เหมือนเดิมนะหลังน้ำเช้าผมก็คงจะรันกระดียาวๆเลยนะครับ ดูมาดูกันว่ามันจะทำงานได้ดีมากน้อยแค่ไหนนะสู้ปลากอได้ไหมนะครับก็มาดูกัน
โอ้ขึ้นตรงกลางเลย กัดแรงไม่อยู่เสยเลย เอาให้บินนะเอาให้บิน เล่นบินเลย โอ้โหขึ้นไกลครับ ขึ้นไกลครับ ต้องล้วงนู่นเลยอ่ะ ต้องล้วงต้องล้วงไม่ล้วงไม่ได้ครับ อุ้ยหลุด โอ้ย อย่างงัดหนัก โหเอาฮาแต่เช้าเลย อัดหนักไปหน่อยอัดหนักไปหน่อย หลุมนั่นเลย
กลายเป็นลิโพตีไกลเลย
ใช่ ไก่ โอ้มาตัวสวยมาก ครับตัวสวยมากตัวสวยมาก สายตัวนะ แรงดีมาก อืม หัวอินวัน <laughs> โป๊ะลงยังไม่ถึงพื้นเลย <laughs> เขียวมันกินทุกสีนะ ขวาตัวนะครับขวาตัวนะ ขวานะขวานะ อืม อืม ขอบคุณครับ โอ้จะโดน
แล้วผีเขากัดทุกคนยกเว้นกูไอ้เหี้ย
อืมใจเย็นๆเรารักกันสิ
กระดี่เขากัดทุกคนยกเว้นกู ผมมาหลุดสองตัวติดอ่ะกัดโคตรไกลพี่เล็กลงไปกัด
ไก่ไก่ไก่กินไก่วันนี้กินไก่
วัด
วันนั้นก็กินไก่
ทำไมกัดไกลมาติดยากนะก็ดีนะพี่
มันสายมันไม่ตึง สายมันตึงไม่ทัน
ใช่พี่
ถ้าไม่เข้าคออย่างนี้ก็ยากอันนี้น่าจะเข้า
เข้าพี่เต็มคำ
หายเลยอ่ะเพราะว่าตอนยกยกหายอ่ะ ขอบคุณครับ มาละ ตัวแรก ของกระดี เข้าคอครับ สองจุดห้า นะตัวนี้ บลูกิว มิดคอครับ ตัวนี้บลูกิวนะครับ น่าจะไม่เห็นนะ สองจุดห้า กรัมนะ มาแล้วก็ดีตัวแรก บูกิว สองจุดห้า นะ เค วัน ครับ นี่เห็นไหม แวบเข้าไปหลบแดดอยู่ในปากปลาดูท่าก็อร่อยจัด ไปต่อ สงสัยจะได้ปักร่มที่เดิมนะมั้งนาริศ นะ สงสัยผมจะได้ปักร่มที่เดิมนี่แหละมั้ง
โอ้เสียงชัดเจน
เอาพี่แอมบอกมีมีเสียงอ่ะ
ไม่มีไม่มีไปฟังเลยไม่มีผมแก้ผ้าผมบอกผมไม่เล่น แต่ร้อยหนึ่งอ่ะเล่นผมลองหมดอ่ะแล้วปูคิดดูพนันตั้งแต่สองทุ่มเป็นตีห้าผมแบกว่า เออยังไม่จ่ายตังค์ผมอีก
ใครกูไม่ได้พูดเลย
ไม่รู้อ่ะหลักฐานมีไปขอด้วย
ขอใครอีก
เอามามาร้อยหนึ่งอ่ะ เล่นก็ต้องจ่าย
เฮ้ย
เนี่ยต้องจ่ายแล้วจ่ายปล่อยลงจริง
มึงปล่อยกูเล่นมึงสองที่กันอยู่ไกล
จ่ายตังค์เลยจ่ายตังค์ไม่ปล่อยจ่ายตังค์
กูไม่มีตังค์
โอนมาเมื่อไหร่ก็ได้เลยสิบนะยอด
โอ้โหไม่เกี่ยว เกี่ยวดำ
ไม่ให้ยางแบน
มึงโหดจังวะ
จริงด้วย ผมโทรเรียกเด็กที่ร้านมอไซค์มามาถอดล้อด้วย
เฮ้ยเอาเหอะโทรมาเลย เดี๋ยวมึงเจอหลานกูหลานปอน
ทิ้งเดียวมาเลยด้วยผมพูดเลย
โอ้ยเอาไอ้หลานหลานปอนจัดการมันดิพี่
โอ้ยปอนมันเด็กแถวนี้ก็จริง มันมา
ขอบคุณครับ
แล้วยังไงก็โดนทีพี่ดีปอนช่วยอีก
ขอบคุณครับ
ไอ้ปอนมันจะทำกู
ผมบอกปอนอยู่ที่ให้ร้อย
ตัวสองเควันครับ
เห็นแกเงินขนาดหลานน่ะ
ดูดิ
นี
เดี๋ยวมัน่นั่งกอดสาวกอดเอวอยู่ทุกวัน
แต้มสองมาแล้ว
หัวรออะไรอ่ะ
นี่ บูกิวนะ สองจุดห้านะครับ
ดูว่าไม่จ่ายรถยาง
บูกิวสองจุดห้าวันนี้ทำงานนะ
ได้ก็เล่นกันร้อยอ่ะ
แม่งกินแล้วชอบย้อน แรงดีมาก ขอบคุณครับนะ ขอบคุณครับ โอ้ยอมเลยครับ โอ้ยเขาลงกันไอ้ขาด เนี่ย ลากมาขาดพอดีเลยดีนะ ขาดข้างบนนะสิงแทนดิเสาเนี่ย เขาไปกันแล้ว
เอ๊ะผมฝากวางครั้งนี้นะ
ได้ได้ นี่ไงนี่ไง
เฮ้ยโดนเลยอะไรวะ
โอ้ยกินไก่ มามาตัวนะครับนะขอหลบหลักแป๊บนึง
แน่นอน
โอ้โห
ทำไมมันโดดออกไปหัวไปข้างหน้าอย่างนั้นอ่ะ
<laughs> นายก็พูดเป็นในๆยังไงไม่รู้ ใกล้แล้วนะครับขวานะครับ ใกล้แล้ว
ไกล มีตัววิ่งอ่ะ
สวิง
ไหนอยู่ไหนอ่ะ แป๊บนึงแป๊บนึงนะแป๊บนึงเก่งเก่งเก่ง
ครับ
ไอ้ดาวมิง
ขอบคุณครับ
เต็ม
โอ้
เต็มคอเสียว
ใช่ โอ้โห ตัวสวยครับ ใสสวยใสสวย นี่โอ้โหเข้าคอแทบทุกตัวนะวันนี้นะ แบบ สองจุดห้า กรัมนะครับตัวนี้สีบูคิวนะ ใช้ดีมากครับ ออดออด fishing นะครับ
กินก็ดีมันกินตอนเย็นโอ้พอแล้วพี่เดี๋ยวไปผมเก็บตกพรุ่งนี้มั่งก็ได้ แปะพี่แปะเดี๋ยวคีบให้ครับ
อีกนี่นี่
โอ้ยอมแล้วกินอย่างนั้นไม่ขาดหรอกแต่ใจเย็นหน่อย
อืม
ผมฝาก
ขอบคุณครับ ไปต่อ